ผมไม่ใช่เพื่อนเล่น นะ ผมไปแล้วผมโมฆะโทษไม่ใช่เพื่อนเล่น ที่นี่ไม่สนามเด็กเล่น
สวัสดีครับ สวัสดีครับขอโทษทีช้าไปหน่อย
นี่นะคะก็ เป็นการวางเงิน
พี่สิระ
เอาเราจะวางไม้ตรงไหนใช้ไม้นี้หรือว่า
มันมีไม้อันเนี้ยค่ะใช้ได้
ใช้ไม้ลำโพงดีกว่าครับไม้ลำโพงดีกว่า
ใช้ไม้ลำโพง
จะได้ไม่ต้องไปใกล้ๆกัน
พี่พูดพี่สิระพูดไม้เลย
พูดใหม่
พูดไม้เลย
ไม้อยู่หน้าพี่ แล้วก็ของพี่อีกอันหนึ่งก่อนนะ พี่
คนละอันเลย
แป๊บนึงนะพี่ทางนั้นจ่อลำโพงแป๊บนึง
เอาอย่างนี้นะครับ วันนี้ ผมก็รอ นะครับ คุณธนัทนะครับที่มา ที่บ้านผมนะครับ ก็ ผม เป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร นะครับผมรักษาคำพูด แล้ววันนี้เราไม่ได้เป็นการเดิมพัน เป็นการชวนกันทำบุญ
ใช่ใช่ถูกต้อง
นะแต่ทำบุญมากบุญน้อยเนี่ยก็อยู่ที่ผลของ ดวงตาของ คุณธนัท แต่ข้อตกลง มันไม่อย่างนี้ ข้อตกลงคือ คุณธนัทบอกพร้อมจ่ายเงินสด วันที่ท้าผม และผมเตรียมเงินสด1 ล้านบาท ผมไม่ใช่เพื่อนเล่น ผมไม่ใช่เพื่อนเล่น นะ ผมไปแล้วผมโมฆะโทษไม่ใช่เพื่อนเล่น ที่นี่ไม่สนามเด็กเล่น ผมไม่ใช่เพื่อนเล่น ผมไม่ใช่เพื่อนเล่น นะ ผมไปแล้วผมโมฆะโทษไม่ใช่เพื่อนเล่น ที่นี่ไม่สนามเด็กเล่น
แต่10 ล้านแต่มันก็เป็นว่าเหมือนกันไหมคะ
มันใช้ได้เหรอเช็คนี้ใช้ซื้อข้าวได้เหรอ
แต่พี่เอาไปธนาคารพี่ก็มันก็ออกมาเป็นเงินสด10 ล้านได้เลยพี่อ่ะ
คุณรู้นะว่าคุณรู้นะทำตามสัญญาแล้ว
เอาเช็คอันนี้ไปหาไปแลกเงิน10 ล้านได้
ได้เลยครับพี่ก็ออกจากธนาคารนี่
ไม่มันมูลค่าเท่าไหร่รู้ป่ะ มันละ10 บาท แล้วมาแลกกับเงินล้านหนึ่งไม่ใช่เหรอ ไม่ใช่เพื่อนเล่น ไปสามมันเล่นนู่น
ใจเย็นพี่ใจเย็นเดี๋ยวเงินนะ
ตัวเอกสารที่เอาไว้เบิกเงินในธนาคารนะครับ ก็คือถ้าไม่ใช้ก็ฉีกไว้ก่อนแต่ว่าถ้าเกิดว่าจะให้ผมเซ็นให้ใหม่ใบอีกกี่ใบก็ได้เพราะว่าหรือว่าจะให้นัดไปพิสูจน์ ว่าบอดจริงไม่บอดจริงอีกทีเมื่อไหร่ยังไงก็ได้เช่นกันนะครับรอจนถึง เที่ยง 40 แล้วก็ขอบพระคุณที่ให้ใช้พื้นที่ที่บ้านพูดคุยกับสื่อมวลชนด้วยนะครับ
ค่ะโอเคขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับ